อายุ สี่สิบหก แล้ววัยเห็นรอยฝ้ากระเลยทีเดียว แต่สิ่งที่พี่กังวลมาตลอดก็คือเรื่องมือนี่แหละค่ะ มือเราไม่สวยเต็มไปด้วยรอยกระรอยดำแถมมือและแขนน่ะก็ยังเหี่ยวกว่าวัยอีก มันรู้สึกแย่เลยทีเดียวหมดความมั่นใจไปมาก เพราะว่าพี่เป็นคนที่ชื่นชอบเครื่องประดับแหวนกำไลพี่ก็เลยต้องหาตัวช่วยในการดูแลมือก่อนที่จะแย่ไปกว่านี้ จนเพื่อนแนะนำให้ลองใช้เซรั่ม and hair cream จาก Unique Thailand ค่ะ เราทำมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องฝ้ารอยดำที่มือโดยเฉพาะเลยเป็นสูตรเข้มข้นสูงบำรุงอย่างล้ำลึกและเห็นผลไว แม้ว่าเป็นรอยฝังลึกหลายปี เนื้อเซรั่มก็บางเบานะคะ ซึมลึกเขามีสารสกัดทดลองประสิทธิภาพจากฝรั่งเศสมาเลย ไม่มีส่วนประกอบที่เป็นอันตรายกับผิวด้วย ปลอดภัยแน่นอนค่ะ เห็นผลไวสุดๆค่ะ พี่ลองใช้มาเกือบหมดแล้วค่ะ รอยจางลง แถมมือนุ่มเต่งตึง ดูอิ่มน้ำไม่เหี่ยวแห้งเหมือนเมื่อก่อน แถมยังกระจ่างใสขึ้น ใครมีปัญหาแบบพี่ แนะนำให้ลองเลย ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ